ดูครับ โอ้พี่น้องโดนครับโอ้ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับ หากินแบบบ่าวหนุ่ยครับ เมื่อนี้ ผมบ่าวหนุ่ยสิพาพี่น้อง ลงไปยามลอบครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ ว่าลอบผมมันสิมีบ่ครับ ฝนตกเมื่อคืนเนาะ ผมสิไป หาอยู่หากินนะครับครับพี่น้อง มาดูบรรยากาศงามๆเด้อ ไป เอาไปเบิ่งครับ ข้างหน้าผมสิเป็นอย่างไรครับไปเบิ่ง เมื่อคืนฝนใหญ่มากครับดูครับน้ำ ฝนใหญ่มากเมื่อคืนได้พี่น้องน้ำจะได้เปล่งออกจากข้างหน้าครับไป ดูรังแหลกันครับพี่น้อง เบิ่งรังแหลกันเด้อ ปาถูกครับพี่น้องครับดูครับ ถืองูใหญ่อีกแล้วครับ แม่นจักโตนี่ครับผมว่า อุ้ยถือได้แบบเด้อครับ ถือแต่งูใหญ่ครับพี่น้อง ปลาถูกครับ ปลากระโดนครับงูกระโดนครับ ดูครับ ปลากระโดนงูกระโดน โอ้ ไปครับเอาไว้นี่ก่อนครับ ว่างครับพี่น้อง มีปลาพ่อปอครับ นี่ครับหลอบ ก็มีบ่ครับพี่น้อง คือมีจีรีเลยครับ เอาครับโดนตัวหนึ่งครับพี่น้อง โดนตัวหนึ่งเลย โดนหนึ่งตัว นี่ครับพี่น้องครับโดนหนึ่งตัวครับ นะครับ ปลาโคลอยครับ ตัวงาม หลังต่อไปครับ ถือหลังที่สองครับพี่น้อง มีพอโตบ่ครับ เอาโดนครับตัวหนึ่งปลากาครับ ปลาสองตัวเลยพี่น้องดูเห็นบ่นี่ นี่ครับพูนี่ปลากาครับปลาหอยครับ ครับพี่น้อง ปลากาสองตัวเด้อกับปลาหอยครับ นี่ครับปลากาครับ นี่ครับ พอกินครับ บังหอย เก็บบังหอยไปใส่บังลั่นครับ เอาพี่น้อง มาเบิ่งรอบตั้งหลังหนึ่งเด้อพี่น้อง หลังนี้บ่เข้าจากเทื่อผมเบิ่งตะกี้ครับ มันขาดสุดก่อนนะผมมามันขาดครับ ไปดูน้ำกัน มีหยังบ่ครับพี่น้อง มาดูน้ำกันเด้อ โอ้พี่น้องโดนครับโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ครับ ปลาขวดขาครับปลาคอโรยนี่ครับสองตัวครับไปขึ้นไปนั่นครับ หมานอยู่ครับ ปลาเน่าด้วยครับพี่น้องปลาขาวเน่า ปลาเน่า ครับ ปลาคอขาครับปลาคอโรยครับตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวคู่นึงได้พี่น้องเดี๋ยวสองครับ หอย ไปกันต่อครับ ไปลังที่ หากันครับ สิมานบ่ แต่ว่า สองสามหลังมากับมานแห้งเลยครับ ไปครับ ไปเบิ่งกันต่อ หลังนี่แล้วมันเคยถือทั้งงูทั้งปลาครับ ไปเบิ่ง สิมานบ่ครับ น้ำกระท่วมรอบถ้ามานก็ตายแล้วครับ เต้บหอยครับ โอ้โดนครับ โดนครับโดนครับ โอ้ โดนอีกแล้วครับปุ่นเห็นบ่ครับพี่น้อง เอ้ย โดนอีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง โดนอีกแล้วเด้อ พี่น้องเห็นบ่เนาะ อันนี้ตัวหนึ่งครับมันๆครับ <laughs> นี่ครับ ปลาขวยขาขวรวยครับ มัน ตัวนี้ปลากระดีเด้อครับ ไปทอดครับ หอยเอาไปใส่ลั่นครับ มีอยู่ครับพี่น้อง ปลาหมอ ปลาหมอสองตัวครับ มาถึงหลังสุดท้ายแล้วเด้อ ดูกันเลยว่ามันสิหมานบ่หลังสุดท้ายครับ หลังนี้มันบ่เคยถืกจักเทื่อเลยครับ ถือปลาดุกตัวหนึ่งตายถิ่มแต่ด้นพุ่นครับ มาลุ้นกันว่ามื้อนี้มันสิถืกบ่ครับ เนาะ ลุ้นกันเบิ่งครับ ปลาโถครับ ดงงูอีหลีครับ ดูครับ โอ้ งูใหญ่ตัวหนึ่งครับ โอ้ย สีปลาบ่น้อ บ่มีอีหลีครับ โอ้ย งูก็จนเน่าครับ ดู โอ้ย ขึ้นมารำคาญงูเสียเลยครับ ดงงูคักๆ นี่ครับ ได้พอกินอยู่ครับ ยามเบิดแล้วได้ครับ พ้อแต่งูครับ โอ้ย ดงงูคือว่านะครับ เอาหาพอได้อยู่ได้กินเนาะครับ มันก็บ่ได้หมานอิหยังมากมายหรอกครับ เพียงแต่ว่าผมนี่หากินพอได้กินครับ บ่ได้หากะว่าขายไว้หยังดอกพี่น้อง ชีวิตบ้านๆ เฮาก็จั่งซี้แหละครับ เอาไปสรุปกันครับ เอามาสรุปเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ ปลาขวายๆ หรือปลาคอโลยนะครับ สี่ตัวครับ นี่ ก็มีบักหอย มีปลากระดี ปลาหมออยู่นี่นะครับ เอาครับ นี่ครับ ปลาขาตัวใหญ่ครับ เอา คลิปนี้ก็สรุปส่ำนี้แหล้วครับ ยามลอบหกหลังเลยปลาขวายๆ สี่ตัวครับ พอได้ไปเฮ็ดกินครับ เอา ไผเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับ สวัสดีครับ